ก็สวัสดีสมาชิกนะครับในเพจเรียนพันมอเตอร์พัดลมนะครับวันนี้ก็มีอีก หนึ่งเทคนิคนะครับก็จะมาแนะนำนะครับก็ เข้าเรื่องเลยนะครับไม่ต้องยาวนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์นะครับ นะครับปัญหาหนึ่งนะครับที่ ช่างนะครับ มีปัญหานะครับ อะไรหรือนะครับหัวของ ตัวสายหรือตัว หมุนตัวปรับของคอนะครับของคอพัดลมที่ใช้ลูกปืนนะครับแล้วก็มีตัวสปริงอยู่ข้างในอย่างเช่น ตัวนี้ครับนะครับที่มันเป็นตัวล็อกคอนะครับ นี่นะครับที่มันมีนะครับตัวสปริงนะครับที่อยู่ ด้านในตัวนี้แล้วก็มีลูกปืนเล็กๆนะครับลูกปืนเล็กๆนะครับ ช่วงที่เราถอดออกหรือในการ ซ่อมนะครับในการซ่อมแล้วมันก็กระเด็นหายนะครับหรือมันหายมาตั้งแต่แรกนะครับเราก็ นะครับหา อะไรมาเปลี่ยนนะครับบางช่างนะครับก็ไปซื้อลูกปืนนะครับตามขนาดเดิมนะครับหรือตามเท่าที่มีนะครับแต่วันนี้นะครับทางเพจเรียนพันมอเตอร์พัดลมนะครับจะมาให้แนวทางหรือเทคนิคนะครับที่ไม่ต้องไปซื้อนะครับที่ไม่ต้องไปหานะครับเราสามารถทำเองได้นะครับ ทนหรือไม่ทนนะครับผมก็คิดว่านะครับวัสดุที่เราทำนะครับมันก็มีความนิ่มแต่ว่าเมื่อมันเกิดการเกาะกลุ่มเป็นลูกปืนแล้วนี่นะครับมันก็จะมีความแข็งนะครับความนิ่มกับความแข็งมันก็ไม่ มันก็เกิด การเสียหายได้น้อยนะครับเพราะมันมีความยืดหยุ่นอยู่ในตัวของมันเองนะครับเพราะเราใช้กับคอที่เป็นพลาสติกนะครับมันไม่ใช่เป็นเหล็กนะครับหรืออลูมิเนียมนะครับมันเป็นพลาสติก แค่เป็นพลาสติกแข็งแค่นั้นเองนะครับมันก็มีความนิ่มความยืดหยุ่นอยู่ของมันนะครับเราสามารถปรับ หรือเอาเทคนิคนี้นำไปใช้ก็ได้นะครับผมให้นะครับเทคนิคก็คือการใช้ตะกั่วนะครับแทนลูกปืน นะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับให้ตะกั่วมันเหมือนลูกปืนครับ เอาขนาดเท่าเดิม นะครับหรือ ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับผมก็ไม่มีขนาดเท่าเดิมนะครับแต่ผมจะใช้เทคนิคนะครับ ที่ทำมานะครับก็ กะประมาณว่ามันก็จะอยู่ในช่องนะครับรูที่เราจะมาใส่นะครับให้มันนะครับมีความใกล้เคียงเท่ากับรูนี้ นะครับ ให้มันใหญ่นิดนึงนะครับให้มันใหญ่นิดนึงเราจะทำให้มันใหญ่เท่ากับรูนี้นิดนึงอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับเห็นไหมครับครับเทคนิคง่ายๆนะครับเราก็หาไม้ก็ได้นะครับ ไม้ที่เป็น นี่หน่อยแล้ว เจาะรูนิดนึงครับอย่างเช่นนี้ผมเอา สเตเตอร์ไม่ใช่สเตเตอร์โรเตอร์ของพัดลมนะครับมาเจาะรูให้มันเกิดรูครับให้มันวงใหญ่นิดนึงตามปกติมันจะ รูมีแบบนี้เห็นไหมครับรูจะมีแบบนี้ แต่ว่าผมมาเจาะให้มันมีความใหญ่นิดนึงครับคราวนี้ผมก็จะละลาย นะครับละลายตะกั่วให้มันเกิด ความกลมครับให้มันเกิดความกลม อยู่ในตัวของมันเองนะครับ จะเอาใหญ่หรือเท่าไหร่เราก็ดูนะครับแล้วผมก็ หยดลงไปนะครับเดี๋ยวนะครับปรับกล้องนิดนึงผมก็จะหยดลงไป ปึ๊บ นะครับถ้ามันไม่กลมเราก็ ละลายมันนิดนึง ละลายให้มันกลมหรือไม่ก็ จุ่มอย่างนี้ให้มันละลายหน่อย เห็นไหมครับมันก็จะเกิดความกลม เราดูว่ามันใช้ได้หรือยังนะครับเราก็แกะเงี้ยออกมาเห็นไหมครับ มันก็จะเกิด คล้ายๆลูกกลม คล้ายๆลูกปืนนะครับไม่ใช่ลูกกลมนะครับคล้ายๆลูกปืนนะครับ คราวนี้เรามาลองวางนะครับลองวาง ก็ น่าจะเหมาะใช้ได้นะครับน่าจะใช้ได้ ถ้ามันเล็กไปเราก็ หลอมละลายอีกรอบนะครับผมก็จะลองดูนะครับเดี๋ยวผมใส่คอนิดนึงนะครับ ก็จะเอาเข้าใส่ นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาลูกปืน วางลงไป ก็จะบีบเข้าไป นะครับ ถ้าเราจะปรับข้อหมุน ก็หมุน เห็นไหมครับมันก็จะหมุนได้ เลยนะครับแต่ดูแล้วว่ามันเล็กไปนิดนึงนะครับถ้ามันเล็กผมก็จะดึงออกมาหลอมละลายใหม่ มันเล็กใช่ไหมครับเล็กก็ วางไว้ที่เดิมครับวางไว้ที่เดิม แล้วก็หลอม ตะกั่วอีกเพิ่มอีกนิดนึงเพิ่มนิดนึงครับเพิ่มนิดเดียว จะวาง หลอมละลายวางเข้าไป มันก็จะ ใหญ่ขึ้นมาครับก็จะใหญ่ก็รอให้มันแห้งนิดนึงครับรอให้มันแห้งแล้วก็แกะแงะออกมานะครับ เหมือนลูกปืนเลยนะครับอาจจะไม่กลมเท่าลูกปืนนะครับแต่เราสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับเห็นไหมครับ เราสามารถเอาไปใช้งานได้ ผมจะใส่ เอาเข้าไป นิดนึง อาจจะมีฝุ่นนะครับมีฝุ่นเกาะอยู่แล้วก็ทำความสะอาดให้มันนะครับ ปึ๊บนะครับเข้าไปแล้วปรับหมุนดูดิ ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ ใช้ได้ เราใช้ได้แล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็ใช้ตะกั่วนะครับ มาแทนลูกปืนนะครับ ล็อกคอไว้นะครับก็ใช้งานได้แหละนะครับก็ใช้งานได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางแล้วก็เทคนิคหนึ่งในการแก้ไขปัญหาซ่อมบำรุงนะครับของคอพัดลมนะครับหรือเราก็ใช้กับตัว ที่เป็นกระปุกสายก็ได้นะครับเราก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมนี่แหละนะครับทำให้มันกลมๆนะครับใช้ตะกั่วทำนะครับเราไม่ต้องไปซื้อลูกปืนนะครับ มันเสียน้ำมันเราเสียเวลาเรานะครับเสียเวลาเรามีตะกั่วอยู่แล้วแหละนะครับที่เราทำงานนะครับเรามีตะกั่วมีบัดกรีเราก็หลอมละลายให้มันกลมแค่นั้นเองโอเคนะครับ